สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะสอนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำเว็บไซต์โดยใช้จุมลานะคะ ใครที่ทำเว็บไซต์ด้วยจุมลาเนี่ย แล้วคุณบอกว่าคุณต้องการที่จะได้ตัวในเรื่องของภาพสไลด์อะค่ะ เวลาที่เราเข้าเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เราจะสังเกตว่าที่ตำแหน่งด้านบนๆนะคะของตัวเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีภาพที่มันเลื่อนเปลี่ยนไปนะคะ เราจะเรียกมันว่าภาพสไลด์ละกันนะคะ ในส่วนตัวเว็บไซต์ที่ทำด้วยจุมลานะคะ มันก็จะมีข้อดีก็คือว่า จะมีคนทำส่วนเสริมอะค่ะทำตัวโปรแกรมสำหรับช่วยในการทำภาพสไลด์ตรงนี้ มาให้เราใช้อะค่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็แถมฟรีด้วยนะคะ มีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นจะพาไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมที่ใช้ในการทำภาพสไลด์ของจุมลานะคะ อันดับแรกเลยให้คุณเข้าไปที่ www.joomla.org นะคะนี่ก็จะเป็นเว็บไซต์หลักของจุมลา คลิกที่ Download and Extend นะคะ แล้วก็ Extension Directory ช่องด้านบนตรงนี้นะคะ คุณต้องการจะค้นหาส่วนเสริมอะไร คุณสามารถที่จะใส่คำคำนั้นลงไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหา ส่วนที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เขาจะมีการรวบรวมตัวส่วนเสริมหรือว่าตัวโปรแกรมต่างๆเนี่ย เอาไว้เป็นหมวดหมู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ หมวดของ Photo and Image นะคะ เราก็คลิกเข้าไปในหมวดของ Slide Show อันนี้ก็จะเป็นตัว slide ก็จะมีหลายตัวนะคะ ทีนี้แนะนำว่าก็จะมีทั้งของฟรีแล้วก็เสียตังค์นะคะ แนะนำว่าให้เลือกเป็นเวอร์ชันฟรีก่อนก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะ วิธีการดูว่าอันไหน ฟรีหรือว่าเสียเงินนะคะ ให้ดูที่ตรงนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นคำนี้หมายความว่าเดี๋ยวต้องเสียตังค์นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ฟรีนะคะ ส่วนเลข 3 ตรงนี้หมายความว่าตัวส่วนเสริมตัวนี้มันสำหรับ Joomla เวอร์ชัน3นะคะ ส่วนตัว C สีเขียวๆกับตัว M สีแดงตรงนี้ นะคะ ตัว C หมายความว่ามันเป็น component แล้วก็ตัว M ก็คือโมดูลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวส่วนเสริมที่ชื่อว่า dj-images slider เนี่ยค่ะ ถ้าคุณดาวน์โหลดตัวนี้ไปเนี่ย คุณก็จะได้ไปทั้ง2ส่วนก็คือได้ตัว component แล้วก็ตัวโมดูลไปด้วย นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดาวน์โหลดตัวส่วนเสริมที่ชื่อว่า dj-images slider ตัวนี้กันนะคะ ก็คลิกเข้าไป พอคลิกไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยระบบก็จะพาเรามา ที่หน้าของ DJ Image Slide นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะคะ รายละเอียดข้อมูลตรงนี้นะคะ มันก็จะบอกแหละว่าตัวนี้ถ้าดาวน์โหลดไปคุณจะได้อะไรไปบ้าง ได้ทั้ง Component แล้วก็โมดูลนะคะ สำหรับ Joomla เวอร์ชัน3 เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะคะ หรือถ้าอยากดูตัวอย่างนะคะ สามารถคลิกดู demo ตัวนี้ หรือคู่มือการใช้งานก็ในส่วนของ Documentation ตรงนี้นะคะ เราคลิกดาวน์โหลด แล้วก็คลิกปุ่มดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วเราก็ทำการเลือกที่ที่จะเก็บไว้นะคะ อันนี้เป็นฝั่งเครื่องคอมของเรา เราจะเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็ทำการเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไว้นะคะ เราก็กดปุ่ม Save ใครที่ใช้ตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ เวลาที่คุณดาวน์โหลดตัวไฟล์อะไรมาก็แล้วแต่อะค่ะ มันจะมีแถบสถานะบอกอยู่ที่ทางตำแหน่งด้านล่างซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมา ถ้าดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ นะคะ ถ้ายังดาวน์โหลดไม่เสร็จบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน วงล้อสีฟ้าๆหมุนๆอยู่นะคะ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เพราะว่าวงล้อสีฟ้ามันหายไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าตัวไฟล์ตัวนี้มันดาวน์โหลดไปไว้ที่ไหน สมมติว่าเมื่อกี้นี้คุณจำไม่ได้นะคะ คุณสามารถที่จะคลิกที่ไอคอนสามเหลี่ยมชี้ขึ้นตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่คำว่าแสดงในโฟลเดอร์ค่ะ เขาจะพาคุณไปยังตำแหน่งของตัวไฟล์ที่ดาวน์โหลดเก็บไว้ในโฟลเดอร์นั้นๆนะคะ ในที่นี้ก็พามาที่ตัวไฟล์ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟล์นะคะ คุณจะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า pkg_dj Image Slide นะคะ ตัวนี้คุณสามารถที่จะติดตั้งมันลงไปใน Joomla ได้เลยทั้งตัว zip ไฟล์นะ โดยที่คุณไม่ต้องไปแตก zip ไฟล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งเข้าไปละกัน ตอนนี้เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ตัวไฟล์มาเรียบร้อยแล้วเป็น zip ไฟล์ เราก็จะกลับไปที่ตัวเว็บไซต์ของเรานะคะ ก็ให้กลับไปที่หน้าหลังบ้านนะคะ Administrator นะคะ ก็ Enter แล้วก็กรอก username password ของเราลงไป แล้วก็กดปุ่ม login หลังจากนั้นนะคะก็ไปที่ Extension Manage แล้วก็ Install นะคะ แล้วก็ตรงนี้คลิกปุ่มเลือกไฟล์นะคะ เลือก Upload Package ไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกปุ่มเลือกไฟล์ ก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วก็ทำการ Upload and Install ไฟล์นะคะ อันนี้อาจจะติดสิทธิ์ permission มันเลยไม่สามารถที่จะทำการอัปโหลดเข้าไป แล้วก็ไปทำการ เอาไฟล์ต่างๆ ใส่เข้าไปในโฟลเดอร์ต่างๆ ได้นะคะ มันก็เลยฟ้องแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดของใครที่ไม่ได้ติดปัญหาในเรื่องของการติดตั้ง มันก็จะขึ้นเป็นข้อความสีเขียวๆนะคะ ว่าประมาณว่าการติดตั้ง สำเร็จสมบูรณ์อะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็ค permission ก่อนนะคะ หลายๆครั้งที่เราติดตั้งตัวส่วนเสริมเข้าไปอะค่ะ คุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ ก็พยายามที่จะอ่านหน่อยละกันว่าเขาบอกอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอการติดปัญหาเวลาที่เราติดตั้งส่วนเสริมเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็แนะนำว่า อาจจะติดปัญหาในเรื่องของสิทธิ์ permission ของตัวโฟลเดอร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ set permission กันนะคะ เราก็ เปิดตัวโปรแกรม FileZilla Client ขึ้นมานะคะ หรือคุณจะไปเซตสิทธิ์ permission ในส่วนของ Control Panel เลยก็ได้ เช่นอันนี้เขาฟ้องนะคะว่ามันติดปัญหาในเรื่องของโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Media นะคะ แล้วก็ติดปัญหาในเรื่องของ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Temp โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Media โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Temp ติดหลายตัวเดี๋ยวเราลองไปเซต permission ตามไฟล์ต่างๆกันดูนะคะ อันดับแรก Media ตัว ไฟล์ตัวโฟลเดอร์ต่างๆของเรานะคะ จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ public_html นะคะ ก็คลิกข้างหน้าที่ไอคอนเครื่องหมายบวกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มองหาคำว่า media มองหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า media นะคะ คือตรงนี้ คลิกเมาส์ทางด้านขวานะคะ ที่ตัวโฟลเดอร์ คลิกมาทางด้านขวา ไฟล์ attribute แล้วก็ set permission เป็น 777 ก่อนนะคะ แล้วก็โอเค ต่อมาก็มา set permission ในส่วนของ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า temp tmp นะคะ คลิกเมาส์ทางด้านขวาที่ตัวโฟลเดอร์ tmp หรือว่า temp นะคะ แล้วก็ไฟล์ attribute อันนี้จะเป็น 777 แล้ว โอเค แล้วก็ admin manifest แล้วก็ไฟล์นี้นะคะ ปึ๊บ ก็โอเค ยัง set permission ไม่ครบนะคะ ก็ยังติดอีกตัวหนึ่งก็คือว่าให้เข้าไปที่ให้คลิกที่เครื่องหมายบวกข้างหน้าโฟลเดอร์ administrator แล้วก็คลิกเข้าไปที่หน้าเครื่องหมายบวกข้างหน้าชื่อโฟลเดอร์นี้ แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อ package คลิกมาทางด้านขวา ไฟล์ attribute set permission เป็น 777 แล้วก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวกลับไปติดตั้งใหม่ก็ไปที่ extension manage แล้วก็ install เหมือนเดิม แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ ส่วนมากเวลาติดตั้งไม่ผ่านเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของ permission นะคะ แล้วก็ upload and install โอเคได้ละนะคะ นี่ไงติดตั้งผ่านแล้วนะคะ ถ้าติดตั้งผ่านเนี่ย มันจะขึ้นเป็นข้อความบอกแบบเนี้ย package was successful อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งในส่วนของส่วนเสริมไอตัวที่ชื่อว่า DJ Image ว่าตอนที่ก่อนที่ดาวน์โหลดมาเราเห็นแล้วว่ามันมีเป็น component ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปตั้งค่าในส่วนของ component ก่อนนะคะ ก็ไปที่ component ก็จะเห็นว่าคุณจะได้ component ที่ชื่อว่า dj-images slider ตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นคุณก็เลือกไปที่คำว่า category เราก็คลิกปุ่ม new ตั้งชื่อ category นะคะ เป็น category 1แล้วกัน แล้วก็ save นะคะ หลังจากนั้นก็คลิกที่คำว่า slide new ตัว slide ที่เราสร้างเนี่ย เราก็จะเก็บมันไว้ใน category 1 นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อ slide 1เราจะใส่ภาพเข้าไปนะคะที่ตรงนี้ คลิกปุ่ม select แล้วก็เลือกไฟล์นะคะ แล้วก็ insert ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อความที่มันจะขึ้นนะคะ ก็คลิกที่พื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวอย่างข้อความแต่งลงไปก็ได้ หรือถ้าเรายังไม่มีข้อความตัวอย่าง เราสามารถที่จะเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์นี้ค่ะ แล้วก็ไป Copy ข้อความตัวอย่างมาใส่ได้นะคะ อันนี้พวกโลเลมพวกนี้ก็จะเป็นข้อความตัวอย่างนะคะ ก็ไปคัดลอกมา แล้วก็กด Ctrl V เป็นคำสั่งวางข้อความที่คัดลอกมา ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของลิงก์ คือสามารถที่จะคลิกเข้าไปที่รูปภาพแล้วให้มันเป็นลิงก์เชื่อมโยงไปที่อื่นไหมนะคะ ถ้าอันเนี้ยมันบอกว่า don't link ก็คือว่าตัวภาพของเราเนี่ย เมื่อคลิกแล้วมันจะไม่สามารถเชื่อมโยงไปที่อื่น แต่ถ้าเกิดต้องการให้สามารถคลิกแล้วเชื่อมโยงไปที่อื่นได้นะคะ คุณก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันลิงก์ไปที่เมนู item จะให้มันลิงก์ไปที่ URL อื่น หรือจะลิงก์ไปที่ article ที่ต้องการก็ได้นะคะยกตัวอย่างอันนี้เราไม่ได้ให้มันเป็นลิงก์เนาะ ตรงนี้ก็เลยเลือกเป็น don't link นะคะ อันนี้ก็ save and close ไป เราก็จะได้ภาพสไลด์อันที่1นะคะ ได้1ภาพ ต่อมากดปุ่ม new อีก1ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์2อยากได้ภาพกี่ภาพก็สร้างจำนวนสไลด์ไปตามนั้นนะคะ อันนี้เราทดลองสร้างให้ดู2ครั้งนะคะ ก็จะได้ภาพ2ภาพ Image slide ตรงนี้กดปุ่ม select นะคะ แล้วก็ทำการเลือกภาพ แล้วก็ insert ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้อความตัวอย่างนะคะ จะพิมพ์อะไรไปก็ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม save and close นะคะ ได้ภาพ 2 ภาพเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างโมดูลกันนะคะ ก็ไปที่ extension แล้วก็โมดูล แล้วก็กดปุ่ม new แล้วก็ให้เลือกชนิดของโมดูลเป็นโมดูลชนิดที่ชื่อว่า dj-images slider นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการตั้งชื่อโมดูลนะคะ อันนี้เราจะตั้งชื่อโมดูลว่า slide นะคะ จริงๆ ชื่อตรงนี้คุณจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะ ต่อมานะคะ slider source ตรงนี้เราก็จะเลือกเป็นว่าให้มันไปดึงมาจาก component นะคะ ต่อมาในส่วนของ slide Category ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเป็น Category 1 ตัว slide Show นะคะ จะให้มันโชว์ชื่อของ ตัว slide แต่ละอันไหม อันนี้เราไม่ต้องการแล้วก็ตอบ no ไป นะคะ Slide Description ก็คือจะเป็นคำอธิบายประจำ slide นะคะ ที่เราได้สร้างเอาไว้ จะให้มันโชว์ไหม ถ้าจะให้โชว์ก็ตอบ yes นะคะ ในส่วนของ description จะให้มันเป็นลิงก์ไหม ถ้าต้องการให้มันเป็นลิงก์ก็ตอบ yes นะคะ แต่ว่าตอนในที่นี้คือเราไม่ได้เซตให้มันเป็นลิงก์อะค่ะ เราก็เลยตอบ no ไป ทีนี้ต่อมานะ ในเรื่องของความกว้างนะคะ ความกว้างของ slide จะให้เป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็กรอกตัวเลขลงไป ยกตัวอย่างเช่นเราจะให้เป็น 1,800 นะคะ ส่วนสูงเราจะให้เป็น 350 ส่วนตรงนี้นะคะ visible image ตรงนี้หมายความว่าจะให้เขาโชว์ภาพสไลด์ทีละกี่ภาพ ถ้าเราต้องการให้โชว์ทีละ1แล้วก็เปลี่ยน โชว์ทีละ1แล้วก็เปลี่ยน ตรงนี้คุณใส่เลข1นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เลข2หมายความว่ามันจะโชว์ทีละ2อันนี้ต้องการให้มันโชว์ทีละ1โอเค ทีนี้ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ อันนี้เป็นชื่อของโมดูลที่เราตั้งชื่อว่า slide ตรงนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้ชื่อของโมดูลแสดงก็กดซ่อนก็คือ hide ต่อมา position นะคะ ให้เราระบุตำแหน่งว่าให้เจ้าโมดูลที่ชื่อว่า slide เนี่ยมันไปโชว์ที่ตำแหน่งตรงไหนในเว็บไซต์ของเรานะคะ อันดับแรกเราก็มาเลือกตำแหน่งกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกตำแหน่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้เทมเพลตชื่ออะไรนะคะ ก็ค่อยๆเลื่อนลงมาจนเจอเทมเพลต อันนี้เราใช้เทมเพลตชื่อนี้ แล้วก็ มองหาเทมเพลตของเราก่อนเจอชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยมองหาตำแหน่งที่เราต้องการจะวาง เทมเพลตแต่ละตัวที่คุณใช้อะค่ะ มันจะมีชื่อตำแหน่งที่มันไม่ค่อยเหมือนกัน นะ ก็ต้องไปไล่ดูนะคะ ว่าคุณจะวางไว้ตำแหน่งไหน และตำแหน่งตรงนั้นมีชื่อว่าอะไร ต่อมาเมนู assignment นะคะ ตรงนี้ ถ้าคุณต้องการให้เจ้าภาพสไลด์ของคุณมันโชว์ทุกๆหน้าเลยนะคะ ตรงนี้คุณเลือกเป็น on all page แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไอ้เจ้าโมดูลสไลด์เนี่ย คุณต้องการให้มันโชว์แค่เฉพาะบางหน้า คุณสามารถเลือกเป็น only on the page select นะคะ แล้วคุณก็ติ๊กเลือกว่าจะให้มันแสดงที่หน้าเมนู item ตรงไหนบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็น on all page ละกันนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ save and close ได้เลย เพราะว่าจบการตั้งค่าสไลด์นะคะ เราก็จะกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ โดยการคลิกที่นี่ เขาก็จะพาคุณกลับมาที่ในส่วนของหน้าบ้านหรือว่าหน้า Front End นะคะ คุณก็จะเห็นว่าตอนนี้คุณจะได้ภาพสไลด์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ลองไปทำการ ติดตั้งดูนะคะ ถ้าติดปัญหาอะไรสามารถที่จะ ถามมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ